นะครับผมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel X OM SKR กันด้วยนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ การสร้างเซิร์ฟ Minecraft PE นั่นเองนะเป็นการสร้างแบบฟรีๆนั่นเองใครสนใจก็สามารถเข้ามาดู Channel นี้ได้เลยนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะฮะเอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะซึ่งในวันนี้ผมจะมาสอนสร้างอุกกาบาตนั่นเองนะเหมือนจริงมากเลยนะมันสามารถที่ว่าตกลงมาบนพื้นโลกเราได้นะแล้วทำการระเบิดนั่นเองนะก็เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะก็สำหรับ เครดิตนะครับผมเป็นของรักเกมเมอร์นั่นเองนะ channel รักเกมเมอร์เนาะโอเคนะก็ไม่พูดเราทำเพลงกันเลยดีกว่านะอันดับแรกนะให้เราขุดหลุมนั่นเองนะขุดหลุมเท่าไหร่ก็ได้นะที่เราต้องการนะครับผมนะตกนะโอเคก็เราอยากให้ระเบิดมันแรงเท่าไหร่นะก็ยัด TNT เข้าไปเลยนะฮะขุดหลุมไว้ใต้ดินนะ เนี่ยก็ได้แต่ผมจะเอาแบบแค่นี้พอนะฮะ โอเคแล้วก็ TNT อุดไว้เลยนะฮะเพื่อแบบว่าให้ เจ้าอุกกาบาตนะฮะได้ทำการตกมาบนโลกของเราแล้วก็ให้มันระเบิดนั่นเองนะฮะ โอเค ยัด TNT แป๊บหนึ่งนะแล้วหลังจากนั้นนะก็ใส่ TNT ไม่ให้เต็มตรงนี้เลย โอเคนะแล้วก็ให้เราเอาบล็อกอะไรก็ได้นะมาอุดไว้นะครับผมนะฮะก็ อุดนะเพื่อจะทำให้ เจ้า อุกกาบาตนะตกมาสูงเท่าไหร่ก็ตามใจเราเลยนะผมจะเอาความสูงแค่นี้พอนะฮะซึ่งมันจะเปลืองเวลาผมนั่นเองนะครับผมนะฮะ โอเค อุ้ยขุดผิด ขออภัยด้วยนะฮะโอเคอุดไว้ได้นะไม่มีปัญหานะแล้วหลังจากนั้นนะฮะเราวางเจ้าเพจนะไว้ทับบน TNT เลยนะครับนะแล้วหลังจากนั้นอีกทีหนึ่งนะฮะก็วางเจ้า spawn blaze นะครับผมนะฮะ ให้มันซ้อนๆกันด้วยนะโอเค วางให้มันซ้อนๆกันนะฮะไม่ต้องเอามากนะครับผมเดี๋ยวเครื่องแลกนะฮะโอ้โหแม่งบอกแค่ว่าเครื่องกูเลยนะฮะ ก็โอเคก็รูปร่างลักษณะของมันก็เหมือนอุกกาบาตแล้วนะซึ่ง ดูดิมันเหมือนกับไฟลุกใช่ไหมแล้วก็เป็นควัน โคตรเฟี้ยวนะฮะโอเคทำการทุบบล็อกนี้ออกนะมันก็จะทำการตกมายังพื้นโลกของเรานั่นเองนะฮะ เดี๋ยวคอยดูนะครับผมนะฮะเดี๋ยวคอยดู ตกไปแล้ว ตกไปแล้ว ระเบิดแล้วนะครับผมนะก็เป็นอะไรที่แบบว่าเฟี้ยวมากเลยนะไว้แบบว่าแกล้งเพื่อนหรือว่าอะไรสักอย่างนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมในคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม